ดูแมวพวกนี้ดิ คอยาวมี3ตัว คอยาวมี3ตัว โอเค ที่เล่นเมื่อกี้ที่ด่านนี้ ใช้คอยาวมาหลายตัว ซึ่งก็ผมรู้นะ ทำไมตรงนี้เกิน ไม่ต้องไปไกลไป ไม่ค่อย ได้อะไรจริงๆมาไหม ได้อะไร ได้อะไร3ตัวเอง100เหรอ อะไร ไหน เสกได้2ตัว โอ้ ด่านแบบนี้1,000เหรอ ใช่นี่นโมตุงตัง อ๋อนี่ไง เก็บได้2ตัวจริงด้วย เอ้า ตัวนี้ดำหน้าไปเลย ตรงตีได้ดี ปั๊ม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  ฮะ10,000เนี่ย10,000เลยเหรอ เยอะมาก2ตัวเหมือนเดิมใช่ปะไม่เปลี่ยน บ้าน บ้านมันดูน่ากลัว จะมีตัวอะไรออกมา เป็นกวิน หนูไล่มันออกไปแล้วนะ มันก็ออกมาแล้วอะ อ๋อ มันน่าจะเข้าไป อือฮึ แบบมาเลยเหรอ ององน้ำององหายโอ้น้ำของององหายไปหน่อย น้ำของององก็ตายไปแล้วอะไร โอ้หมดเลย ตายององมิวตายององมิวตายแล้ว ององมิวจิตาย ององมิวจิมาอีกตัว ององมิวจิมาอีกตัว ก็ตายด้วยององมิวจิ ององมิวจิเนี่ย อะไร ไม่รู้จัก น่าจะ ได้สักปีหนึ่ง โอ้ มันไม่มีหมีดำเนี่ย อ๋อ ที่มันมีหมี เอ้า ป๋องมาโอ้ ทีละร้อยเออ โอ้ บ้าน เอ้ย เอ้ยหยุดหยุดหยุด เฮ้ยเกือบแล้ว อืมอืม เออ ฮะ ไอ้ช้าง เออ ตา โอ้ โอ้ ตัวใหญ่กันมาก อู้ แรงเยอะ จิ้มช้างทีเดียวช้างตัวระเบิดแตกตาย <laughs> เดินเร็วๆหน่อย ช้างตัวระเบิดแตก ตาย โจมตีทีละพันอะ มันโจมตีทีละพันนี่ เดี๋ยวจง ไอ ตอนนั้นสุ่ม 10 อัน เออ โอ้ ดีนะ ด่านเมื่อกี้ อันนี้อยากจะร้องไห้เลย โอ้ my god นี่มันอะไรเนี่ย จะร้องไห้ ตอนนี้ XP ในด่านนี้ โอ้โห เพิ่มขึ้นอย่างไม่น่าเหลือเชื่อ เริ่มเอา feedback มา Black Energy ใช่ feedback เออ นี่ไง ครูดาวแคบกับ อะไรแค่เนี้ย ไปครูดาวแคท ครูดาวแคทกำลังวิ่งครูดาวแคทกำลังวิ่ง สปริงแคท ดาวแคทมาสองตัว สตูอยู่แบ็คมาก่อนทุกคน
นาย นาย มึงซักเสื้อผ้ากูแล้วนะ ฮะ ซักยัง
มาเลย เอ้ย เออ ดูดิ ยังทนอ่ะ โอ๊ย โอ้ยหายไปหมดเลย กูดาวแคทกับฟีดแบ็กนะ ฟีดแบ็ก แคตามินซีว้าว ได้แคตามินซีมา ไหนขุดไปถึงไหนละเอ้ายังไม่ได้ขุด โป้ม โอเคตามินซีอันนี้ฉันชอบ ฮะ เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ ผ่านไปเมื่อกี้ตรงประตูตรงในเต็นท์เห็นแมวอยู่ ดูในเต็นท์ในนานดิ ในเต็นท์จะมีไหม ไม่มี เฮ้ย อุปกรณ์ก็มี อุปกรณ์ไม้ครบแล้วเหลือแต่ใบไม้แล้วก็อิฐ ยังไม่ครบ โอเค จบคลิป ก่อนจบคลิปก็ แถม หน่อย แถม แถม มาอีกตัว เดี๋ยวให้โดนผลักมาก่อน ก็ตีบ้านเขาจน1,000ก็หมีดำก็จะออกมาเอง เฮ้ย นานี้ ก็ยิงเป๋า ไปออกไปหน่อย เมมเม่มีเกะ เออตีออกไป คนจะนั่งเลย หรือว่าฉันต้องเอาใหม่ อ้าว
เหี้ยอะไรแล้วนะ